สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.1 ที่รักทุกคน คุณครูมยุรา ผลค้านะคะ เป็นครูแนะแนวที่จะมาดูแลแนะแนวทางให้นักเรียนได้รู้จักเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ โดยมีครูเป็นพี่เลี้ยงนะคะ วัตถุประสงค์ ของการเรียนรู้ในครั้งนี้ก็คือ คุณครูต้องการให้นักเรียนได้รู้จักเข้าใจ รักและเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่นนะคะ นักเรียนสามารถที่จะวางแผนการเรียนอาชีพ แล้วก็การดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้ และสิ่งสำคัญก็คือนักเรียนสามารถที่จะปรับตัวได้อย่างเหมาะสม และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูคิดว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องมาทำความรู้จักตนเอง ค้นหาตนเองให้ได้มากที่สุด เพื่อในอนาคตเราจะได้เลือกได้ถูก นะคะ เพราะในสังคมปัจจุบันนะคะ นักเรียน เรียนไปแล้วนะคะ แล้วไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้ตรงกับ ที่นักเรียนเรียน อยู่เป็นจำนวนมาก นะคะ การทำงานจึงทำให้ ประสิทธิภาพของการทำงานลดลงนะคะ ถ้านักเรียนสามารถที่จะค้นหาตนเองเข้าใจตนเอง เรียนรู้นะคะ จะทำให้นักเรียนสามารถเลือกได้เหมาะสมกับตัวเอง การเลือกให้ได้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ จะทำให้เรา สามารถที่จะทำงานได้ตรง นะคะ ได้ตรง และ ประสิทธิภาพของงานก็จะดีเยี่ยม การทำงานของนักเรียนก็จะเจริญ รุ่งเรือง เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิตในอนาคต เพราะการที่คนเรานะคะ สามารถเลือกเรียนเลือกทำงานได้ตรงกับความชอบความถนัด ความสามารถของตัวเอง จะทำให้การพัฒนาของเราได้ดี เยี่ยมอย่างดีที่สุด ฉะนั้นครูมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะทำให้นักเรียนค้นหาตัวเองทำความรู้จักตนเองนะคะ ซึ่งได้รับความร่วมมือขอความร่วมมือได้ จากแรงงานจังหวัดมหาสารคามนะคะ นักเรียนลองเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ www.vspace.in.th นะคะ ซึ่ง นักเรียนลองทำ ค้นหาตัวเองจาก แบบสอบถามที่ให้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือนักเรียนต้องตอบคำถามให้ตรงกับความเป็นจริงของตัวเองมากที่สุดนะคะ การแปลผลในครั้งนี้ถึงจะตรงกับที่ ต้องการนะคะ นักเรียน เมื่อทำแบบทดสอบตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นักเรียน ส่งข้อมูล ปริ้นส่งนะคะปริ้นข้อมูลส่งในไลน์กลุ่มของเราที่ เราสร้างไว้ ในนักเรียนทุกห้องตั้งแต่ชั้นม.1/1 ถึง 1/17 นะคะ การส่งงานนะคะเมื่อเราส่งเข้ามาแล้ว คุณครูจะให้คำปรึกษาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราค้นหาตัวเองและเลือกอาชีพได้อาชีพใดนะคะการเลือกอาชีพนั้นไม่ใช่ว่าจะตัดสินเลยว่าเราจะเลือกอาชีพนี้ เมื่อเรา จบม.6 หรือไปศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาจริงๆนะคะเป็นการลองเลือกดูค่ะเพราะว่า ความคิดของเราแต่ละครั้งในแต่ละปีที่ผ่านไปก็จะเปลี่ยนไปในตามสภาวะการนะคะตามตลาดแรงงาน ซึ่ง เมื่อเราได้ทำแบบทดสอบแล้วนะคะจะประเมินได้ส่วนหนึ่งค่ะแล้วหลังจากนั้นในปีต่อไปเราก็อาจจะทำแบบทดสอบนี้อีกนะคะแล้ว เราก็จะสามารถที่จะประเมินตัวเองไปเรื่อยๆนะคะจนถึงม.6 เราถึงจะสามารถเลือกอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ ทำให้นักเรียนสามารถเลือกได้ตรงกับที่นักเรียนต้องการมากที่สุดนะคะซึ่งในต่อไปนักเรียนก็จะ เลือกเรียนได้เหมาะสม และสามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้ตรงกับ ความ สนใจความถนัดความชอบ และความสามารถของนักเรียนนะคะ